มา เราจะสังเกตเห็นว่า หลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยนะฮะมานั่งรอกันแล้วก็นำสิ่งของต่างๆเนี่ยมารอถวายหลวงตา แม่แล้วนี่ได้ยินเสียงนะฮะแว่วๆมาจากด้านหน้านะครับเป็นรถขยายเสียงจากรถแอมบูเลนซ์นะฮะ ก็มีการโฆษณา ว่าห้ามอะไรบ้างนะฮะห้ามนำปัจจัยมาถวายห้ามก้มกราบนะฮะห้ามมาแตะต้องตัวหรือโดนสบงจีวร จะบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเนี่ยนะครับมีการ ประกาศตลอดเส้นทางนะฮะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็ยังมีคนที่มาจับแข้งจับขาแม่ต้องจับกัน ไม่รู้จะจับกันทำไมนะฮะท่านนี่ต้องเดินหลบตลอด ลูกศิษย์ก็ต้องคอยกันตลอดนะฮะ หลายท่านหลายคนก็ยังพิมพ์ถามกันมาอยู่เมื่อสักครู่นี้ว่าหลวงตาบุญชื่นจะพักจำวัดที่ไหนผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อก่อนจะตอนไลฟ์สด นะฮะก็พักกันที่วัดหม้อแกงทอง อ่าเส้นทางก็คือเลยพะเยาเลยมอพะเยาไปประมาณสักสี่กิโลเมตรนะฮะ อ่าจากมอพะเยามุ่งหน้าไปจังหวัดลำปางเนี่ยนะฮะสี่กิโลเมตรเลย ป้อมตำรวจทางหลวงไป ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรนะฮะจะเจอยูเทิร์นแล้วก็จะเลี้ยวขวาตรงยูเทิร์นขึ้นเขาไปเลยนะฮะวัดนี่อยู่บนเขาเลยนะฮะวัดหม้อแกงทอง ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะที่แหมมีโอกาสนะได้มากราบไหว้ หลายท่านในอยู่เส้นทางห่างไกลนะฮะแล้วก็อยู่โอ้บรรยากาศนี่ต้องบอกเลยว่าหาซื้อไม่ได้จริงๆฮะ เอาวิ่งมาแล้วเอาหมวกเก็บเลยลูกอ่าสาธุเออ